พรุ่งนี้นะครับเราจะต้องตื่นไปโรงเรียนในวันที่มีโคโรนาเราจะไปลองดูในวันที่กักตัวคือมีเพื่อนไปอยู่แค่สามคนแล้ว ขอเตือนก่อนเลยว่าถ้าพรุ่งนี้มันถ่ายได้น้อยก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าโรงเรียนเขาไม่ใช้มือถือพรุ่งนี้จะเป็นการแอบถ่ายทั้งหมดจะมีแบบรูปหลุดมาบ้างแล้วก็จะบรรยายแทนนะครับโอเคนอนละ
เอาละอาบน้ำเสร็จกันแล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือมีนาฬิกาเอาไว้ใช้ในวิชาพละซึ่งผมใช้ทุกวันนะครับ แล้วก็มีจอย ไม่ใช่จอยเกม อันนี้นะโอ้นี่ดีฮะ อันเนี้ยคอมโรงเรียนนี้นะฮะ โรงเรียนเขาแจกทุกคนเอามาเรียนที่บ้านบ้างเอาไปเรียนที่โรงเรียนบ้างนะครับ สลับกันไปสลับกันมาแต่ผมได้มาแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะใช้มันเลยแต่ก็ต้องใช้นะ เพราะว่าเขาบังคับนะครับ โอเคแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวไหนนี้ นี่มันนี่มันอะไรกันนะแม่อ๋ออืมเอาล่ะนะอ๋อเสียงโหลตอนนี้คือก่อนไปโรงเรียนนะครับ เราก็จะใส่ถุงเท้ายี่ห้อไทยฮะ ยี่ห้อปูม้านะครับ นี่เป็นการใส่สองข้างพร้อมกันในทีเดียวไม่ใช่ฮะ ตัดต่อนะครับผม ใส่ไปนะโอ้ตัวอ้วนจังวะ เราก็ลืมคอมฮะ เอามาใส่ก่อน เดี๋ยวลืมไปซวยนะฮะ ไม่มีเรียนข้างนอกอากาศหนาวมากนะครับ เหมือนว่าตอนนี้ไปเอ่อไม่ได้เดินไปอะแม่ขับรถไปส่งนะฮะรองเท้าที่ผมจะใช้ในวันนี้ ซึ่งมีอยู่คู่เดียวก็ไม่รู้จะเลือกทำไมนะฮะ New Balance ผ้าคู่นี้ ไซส์สิบอากาศหนาวจริงๆเลย ยังฮะลืมน้ำโหเอาละวันนี้เป็นอากาศที่หนาวมาก เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยอยากจะเดินไปเองสักเท่าไหร่ เพราะมือมันแข็งนะฮะ ขอแม่ไปส่งแล้วกัน ความจริงเขาก็ไปส่งทุกวันแหละ แต่ว่ามันมันหนาวนะแม่ ตอนนี้เท็กซัสฝนเออหิมะตกละ
โอ้โหหิมะ
ประเด็นคือเราไม่ได้อยู่เท็กซัสฮะ เอาละไปกันเถอะฮะ มันแดดดูเหมือนร้อนแต่ความจริงอากาศก็คือเย็นมาก เย็นมากจริงๆ นี่คือรถที่ผมจะต้องนั่งไปโรงเรียนทุกวันนะครับ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านที่เทซี่ โอ้โอ้
หยิบขวดน้ำใหม่มาเปล่าสีแดงที่วางไว้ให้
น้ำยังไม่หมดเลย
หยิบไป
ไปโรงเรียนกันเถอะ ความจริงโรงเรียนไม่ได้ไกลนะ อยู่กันประมาณสองกิโลได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงอ่ะประมาณกิโลเดียว
ใช่ไม่ถึงด้วย
ใช่แต่แต่ก็ไม่เดิน
กิโลเดียว
ทำไม วันนี้เดินกลับบ้านเองนะ แม่มาส่งแล้วก็ไม่ได้รับ โรงเรียนของผมเอง มันอาจจะดู เหมือนโรงเก็บของไปซะหน่อย แต่มันก็โอเคนะโรงเรียนนะ จุดลงนะ ตอนนี้จะถ่ายไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเขาจับได้ใช่ไหมแล้วเราจะโดนยึดมือถือแล้วจะซวย เดี๋ยวเราจะเล่าเป็นด่านๆว่าไปเจออะไรมาบ้างระหว่างไปนะ เดี๋ยวก็ตามดูฮะ สถานที่เดียวที่เราคิดว่าจะถ่ายได้ ก็คือส้วม นะส้วมอันนี้นี่เอง เราคิดว่าจะถ่ายได้เพราะว่าอย่างอื่นถ่ายไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไร นี่ฮะ สนามโรงเรียนใหญ่มาก แต่อย่าโดนจับได้ไม่งั้นมึงโดนยึดกล้องแน่เลยนะฮะ ครูอยู่ข้างหลังนั้น แต่กูก็ถ่ายแบบไม่ให้จับได้นะฮะ
เอาละนี่ก็จะเป็นระหว่างก่อนเรียนเราก็จะอ่านหนังสือมาอ่านสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านไปสักพักเริ่มร้อนนะ ก็เลยพัดมันซะเลย แล้วก็ง่วงฮะ ธรรมดาฮะ เรียนคาบอังกฤษ ที่ผมต้องเรียนอยู่ติดห้องตรงนี้เลยนะเนี่ย ความจริงนะครูที่มาสอนผมคนนี้เป็นครูอาวุโสท่านหนึ่งนะ ครูประจำชั้นของผมจริงๆเนี่ย จะไปคลอดลูกแล้ว พอดีเขาท้องแก่นะครับผม ก็เลยต้องให้ครูคนนี้มาสอนแทน นี่ก็เป็นห้องรอบๆของเรานะครับ เอาละนี่ก็จะเป็นเพลงที่ฟังก่อนเรียนทำให้เพิ่มสมาธินะ น้ำตาคาเบ้าครับเป็นบทเพลงที่ผมฟังแล้วน่ะ อินจนน้ำตาคาเบ้าจริงๆฮะ ระหว่างเรียนนะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกใจบาปนะฮะ แอบเล่น แอบเล่นมือถือฮะ แต่เราก็ แต่เราก็มีกล้องมาถ่ายนี่หว่า
And this is my friend, Basit. He's Arab, half uh, Egypt, right? Yeah. And this is my white guy. He's so <laughs> tall, like a six one. I'm shorter than him. Sad boy. I'm just five ten. I'm five seven. This is what student อ่าไม่ใช่ดิ ต้องพูดเป็นภาษาไทยดิ บทนี้ นี่จะเป็นจุดที่นักเรียนจะพักเบรกกันนะครับ แล้วก็ นี่
Why speaking Thai, bro? It's American.
You racist.
How's that racist?
<laughs> This this American have.
All, all, all your Amer- all your views are American.
Oh, okay.
So you guys speak
No, my viewer are all Thai.
What?
Thai.
What?
They all Thai.
How? You're an American channel.
No, <laughs> I'm Thai channel.
Oh, what the hell?
So we going to learn P E, right?
Yeah, fuck P E.
So uh, yeah, I hate that too. And then we walk to a P E class. Circle a heart. Yeah. ตอนนี้เราไปเรียนกันอยู่นะฮะ เราก็ เอ่อ ก็ต้องเดินไปเรียนเพราะว่าหนึ่งคาบ มีหนึ่งวันมีเจ็ดวิชาแล้วก็เรียนซ้ำเจ็ดวิชาแล้วก็เรียนซ้ำเจ็ดวิชาแล้วก็เรียนซ้ำไปทุกวัน มึงถ่มน้ำลาย What the hell? <laughs> I'm doing video. <laughs> I'm not gonna go this way because your shoes white, right? Big boy, dance. Whatever. โรงเรียนนี้นะ มันก็ต้องเดินสลับไปสลับมา เพราะว่าไป
Quay.
ไปถ่าย No, don't say that.
Quay, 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 Quay.
Oh,
Quay? You said Quay.
how you how you learn that word? แล้วเราก็ต้องไป
Quay.
<laughs> แล้วเราก็ต้องไปเอ่อ
That's the only word I know.
เรีย Okay, okay, that's fine.
Teach me more, Pete.
No, that's bad word. Don't say that. Okay, say something. We go go.
Hola. <laughs> I mean, goodbye.
Alright, so then I'm going to the what? This is our friend. Hello.
Put your phone away. No, bro.
<laughs> Okay, so we go into science class and history class.
We are late.
Yeah, we are late. ถ้าถามว่าทำไมเพื่อนถึงมีกันแค่สามคนแล้วโรงเรียนมันเงียบจัง เพราะว่าเป็นกลุ่มสมัครอเวนเจอร์ <laughs> มาสู้โควิดส่วนเพื่อนที่เหลือแม่งอยู่บ้านกันหมดนะครับ ก็จะมีเด็กเกรดอื่นมาเรียนเหมือนกัน
He watching porn.
แต่ว่าเกรดเรามีแค่สามคน และห้องเราก็มีแค่สามคน ใช่ไหมเพื่อน มันฟังกูไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> นี่แขกอย่าไป ช่างมันนะ ต่อไปนี้เราจะไปเรียน History กับ Science เพราะฉะนั้น เราไปกันเถอะ Avenger
Huh?
go.
What?
Let's go.
No.
เครียดจริงๆเลย
Hi,
Hi Miss Dion.
On the left and on the right.
Wait, you make up?
Okay? That object, no matter where it
กูมัน เขาเขาจะด่าเรา
I will show you guys, you guys know, but there is, um,
ไหม
There is a God.
yeah, um, there's a rover that's supposed to land. This would be a super cool video to show you guys since we are in science.
Boring.
Watch this.
That we're not gonna make it. Entry descent to get from the top of the atmosphere of Mars to the ground.
The heat shield has been protected.
Yeah, this is Marshall.
This hallway through entry is no longer necessary. We need to get that off.
I ain't telling a lot of things on. Why are you vlogging?
What?
Don't vlog.
He's recording you.
The coolest teacher around.
Why do you, why do you and Miss Seymour have the same thing? Do all teachers have this?
We just have a lot of stuff in
ห้องไม่มีใครพวกมึงถึงเป็นไงอันนี้เล่นโทรศัพท์เด็ก คุณครูเก็บของอันนี้อันนี้
Maverick, get it. Miss Young, get it.
No.
Uh,
โอ้โหนี่คือว่างกันมากเลยนะ
No, I went under the chair for in the rat's nest.
Go get it. There's a rat there.
<laughs>
Now, speaking of the future, what is your life been like?
Miss Young, there's a rat. Get that.
What's your language, bud?
He's in the. That's not language.
Go!
That was crazy.
<laughs> Ready?
Can you do it again?
Let, let's test it out.
Can you see it?
No.
It's comfortable.
You're too big. You're too big.
How you feel?
Move, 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 move.
<laughs> Oh, oh.
Oh.
I fold it though.
อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศประจำห้องนะฮะ ที่โรงเรียนอุตส่าห์ทุ่มทุน แต่ว่าเด็กมากันแค่สามคนนะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนอกห้องที่ร่มรื่นแต่ก็ร่มแดดเหมือนกันนะฮะ
Bye, Miss Dion. Wait, what?
Why do you do that?
Bye?
Bye.
Bye?
My favorite.
Me?
My favorite. Kuromi's out there.
Who is that?
Bye, y'all.
Oh, Wan Chu.
I'm not on your
Gonna scare our teacher.
Who?
Where did she
Wait, wait, which way did she go?
go? I don't know. Which way did she go? Now this is secret gyms. Bit buzz it.
It's not even secret. Just go in.
Then this gym, but I don't care. <laughs> Is that a COVID? Don't do that. Let's go. Go go get the food. It's your last chance. This is your last chance. Do it. Do it. Do it. This is your last chance. You trash. Okay. ไปและร้อนหวัดดี This is another white guy.
Huh?
<laughs> This is our school.